สวัสดีครับ วันนี้เราเอาไข่ไก่ออร์แกนิกนะครับสดๆจากฟาร์มมาแช่น้ำแร่นะครับ ที่น้ำ น้ำตกแจ้ซ้อนนะครับ ซึ่งมีบ่อน้ำแร่ด้วยนะครับ ก็ตอนตอนตอนนี้บ่ออุณหภูมิประมาณ แปดสิบ องศาเนาะเขาบอกให้แช่ประมาณ สิบเจ็ด นาที เนี่ยเดี๋ยวเราลองแช่แล้วเดี๋ยวเรามากินกันนะครับ ว่ามันจะได้รสชาติเป็นแบบไหน เดี๋ยวจะลองรีรีวิวไข่ไข่แช่น้ำแร่ให้อีกทีหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ
สิบเจ็ดนาทีมันจะเหลว
จะเหลวไปใช่ไหมครับ
อืม
อ๋อ
ของผมแช่ยี่สิบสี่
อ๋อยี่สิบสี่เลย
ยี่สิบสี่เลยยี่สิบสี่ไข่ขาวมันจะขุ่น
อ๋อ เดี๋ยวลองดู
ลองดูก่อนก็ได้สิบเจ็ดเราขึ้นมาบางส่วน
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
ครับ
เกมไม่มีอะไร
ถ้าจะต้มเป็นไข่ไข่ต้มก็สี่สิบ
สี่สิบเลยเหรอครับโอ้
ไหนเกมไปเอาก้อนหินจากในน้ำมา ไว้เนี่ยไม่ร้อนเลย พอลองจับดูก็ได้ไม่ร้อนเลย หรือว่าพอแกเอาขึ้นมาเล่นแล้ว
ไม่เกี่ยวครับ ไม่เกี่ยว
พอลองดูไม่ใช่ร้อน
เออ แม่มือก็ไหม้แล้ว
เอ้ยพ่อ ไม่ได้
ได้อยู่นะ
หนาวเอ้ยร้อน หนาว
ไปกันเถอะ
ไม่ไปรอมันสุกก่อนสิรีบร้อนไปไหนล่ะ
เดี๋ยวก็มาเอาดูในกาที่มีเนี่ยในกาไหม
ไม่มีแม่แม่เอาไปใส่
ร้อนอ่ะน้ำร้อนอ่ะ
อาเหมียวเอาไปใส่
มันโอ้กระหัด ข้างนู้น ไป
ลอยลูกลอย
แต่ลอยแต่
อ๋อ
ไม่สด
ที่นี่เอ้ย ที่ที่พี่ชนกับน้องเอ๋ยไงน้องเอ๋ยจำได้ปะ เมื่อกี้ ไห
นทำไมไม่บอกว่าเป็นแต่
จะปอกได้ยังไงอะ ของพี่ไม่ลอยบัตร
น้องเอกขอหน่อย
เป็นเรือลอยเป็นเรือ ตะกร้ามันเบา
เฮ้ยน้องเอกมันจะล้มไหมเนี่ย
ตะกร้ามัน
ไม่มันไข่เก่าไข่ใหม่ไง
เฮ้ยลอยเป็นเรือเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยช้อนขึ้นมาทีเดียวค่ะ เดี๋ยวมันจะแตกกว่าเดิม
เดี๋ยวมาเอากินนาทีมาเอา
ไป ไข่
สองเอกสองวันไม่ได้เหรอ
ของวันเล็ก
พอพอเดี๋ยวมันก็ลอยไปนู่นเอง
ร้อน
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยช้อนขึ้นมาครับ
ร้อนไหม
ก็ชงกาแฟได้เลย
บ้า
โอ้โหนี่ ออนเซ็นญี่ปุ่นอายเลยเนี่ย
ใช่ออนเซ็นญี่ปุ่น ลองไปแช่น้ำแร่ยังครับ
ยังครับ
ยังเดี๋ยวจะไปเนาะผมว่าต้องต้องแช่ก่อนบ่ายนะผมว่ามันจะร้อนเกิน ตอนนี้ก็ร้อนมากนะครับ
มาตอนเด็กๆมาเด็กมากๆเลยเพราะว่า
มาที อ๋อครับ
พ่อเขา
ดี แต่มาหน้า
คนจำปา
หน้าหนาวจะดีกว่า อันนี้มันอากาศมันร้อนแล้วมันตรงนี้ยิ่งร้อนไม่ใหญ่เลย
เดี๋ยวก่อนยังไม่เห็นไข่ออกมา